วันนี้ก็ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทยที่ได้รับ การรับรองจากกกต.มาประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ก็ได้ประชุมถึงเรื่องของ การทำงานงานปฏิบัติงานหน้าที่ของสสนะครับ วิธีการทำงานวัฒนธรรมองค์กรเป็นอย่างไรบ้าง คราวที่แล้วปี 2512 เนี่ย เรามีสสเขต 39 คน ครับเที่ยวนี้เพิ่มมาเป็น 68 คน เราก็เลยต้องมีการพยายามทำให้ทั้งสสเก่าสสใหม่ ได้รู้จักกันเข้าใจใน แนวนโยบายของพรรคการดำเนินงานของพรรคความเป็นเอกภาพเป็นปึกแผ่นของพรรคภูมิใจไทยกันหารือกันรับฟังความเห็นจากพวกเขาพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าเราก็นัดกันนะครับที่จะไป รายงานตัวที่ สภาเราก็มีความพร้อมในการที่จะเข้าไปเริ่มทำงาน ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เริ่มตั้งแต่ วันที่ 3 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปที่จะมีรัฐพิธีเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีวาระต่างๆตามมาทุกอย่างมันก็จะดำเนินไปตามครรลองของมันก็ยังไม่ได้มีการพูดอะไรมากกว่านี้ในเรื่องของ แนวทาง ทิศทางทางการเมืองใดๆที่พรรคภูมิใจไทยจะไปนั้นก็ได้ขอ ฉันทามติจากที่ประชุมแล้วว่าก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคที่จะ ดำเนินการเป็นการขับเคลื่อนทางการเมืองในช่วง เริ่มต้นของการเปิด สภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการชุดใหม่นี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับเราเป็นพรรคที่3นะครับซึ่งที่ผมได้พูดไปแล้วเรื่องการนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องของ พรรคที่1ปกติพรรคที่จะตั้งรัฐบาลเขาก็ต้องมีการนำเสนอ รายชื่อผู้ที่จะ มาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรมันก็จะเป็นของที่คู่กันไปแล้วก็คงไม่ใช่แบบฟรีโหวตแบบ ไม่ทราบเลยว่าสสแต่ละคน จะโหวตอย่างไรก็คงมีการหารือกันก่อน อาจจะรับฟังความคิดเห็นของสสในส่วนของพรรคภูมิใจไทย เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมมาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกสิ่งที่อยากเป็นที่สุดคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อะไรที่นอกเหนือจากนั้นมันก็จะเป็นไปตาม บริบทของการเมือง 112 ในส่วนที่เป็นแถลงการณ์ของพรรคภูมิใจไทยนั่นคือ เจตนารมณ์นั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุด การจะออกมาแถลงเรื่องนั้นได้เนี่ยเราต้องมีความมั่นใจมากว่าการที่จะไป ร่วมกิจกรรมทางการเมืองใดๆ อย่าว่าแต่ยกเลิกเลย แก้ไขก็ไม่เอาแล้ว อันนั้นชัดเจน
ทีนี้คนอยากฟังว่า
นะครับ เราก็มีความเชื่อ มีความมั่นใจ มีความเคารพ สักการะในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง